เจ้าแม่สีผึ้งแห่งจังหวัดมหาสารคามมาดามแบมแบมกัลยกร ชื่นชอบในการทำบุญเป็นชีวิตจิตใจ โดยล่าสุดได้ทำบุญพร้อมกับแก้บนที่สีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านรุ่น แปดแปดแปด กู่ให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน ได้พลิกชีวิตมาได้ถึงขนาดนี้จากคนที่ไม่มีเงินจนวันนี้มีทุกอย่างโดยงานนี้ยังมีนักแสดงหนุ่มชื่อดังอาร์ตพศุตม์และน้องเหมยอรไทยมิสแกรนด์มหาสารคาม สองพันยี่สิบสี่ ร่วมพิธีในครั้งนี้ณวัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม โดยมีท่านเจ้าคุณหลวงพ่อสุริยัน โคสปัญโย ประธานฝ่ายสงฆ์ ซึ่งการถวายผ้าป่าในครั้งนี้มาดามแบมแบมได้มอบปัจจัยเพื่อสมทบทุนสร้างพระปางนั่งเมือง ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตร ใหญ่ที่สุดในโลก ใช้งบประมาณในการสร้างในครั้งนี้จำนวน ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท ใช้พื้นที่ของวัดกว่า สี่สิบ ไร่ของวัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคามนั่นเองค่ะ โดยท่านใดที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญและแวะมาไหว้พระได้ที่วัดป่าวังน้ำเย็น ส่วนท่านใดที่เป็นสายมูสนใจลองบูชาสีผึ้งไปใช้ อาจพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอทไซน์ ริส แปดแปดแปด ค่ะ
ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะก็เป็นงานผ้าป่าสามัคคีผ้าป่าสามัคคีที่ร่วมบุญเพื่อที่จะจัดจัดสร้างหารายได้เพื่อสมทบทุนสร้างองค์พระปางนั่งเมืองที่วัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้ค่ะซึ่งเป็นพระที่อ่าสูงที่สุดที่สูงที่สุดในโลก
อือฮึ
ค่ะก็อยากจะให้วันนี้ค่ะเป็นการเชิญชวนให้กับพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะร่วมบุญเข้ามา
ทำไมเราถึงเลือกที่นี่คะมหาสารคาม
ครับผม
ที่เลือกที่นี่เพราะว่าจริงแบมเป็นคนที่นี่เป็นคนจังหวัดมหาสารคามเองเลยค่ะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยอยู่แล้วค่ะงบการสร้างพระปางนั่งเมืองนี้น่าจะใช้งบประงบน่าจะประมาณห้าร้อยห้าสิบล้านค่ะ
เขาบอกว่าใช้เวลาสร้างแปดปีอะก็คือผ่อนอ่าเหมือนผ่อนจ่ายให้อ่าอ่าคนมาสร้างอะครับปีปีละห้าสิบล้านก็จะใช้เวลาระยะประมาณอ่าแปดปีประมาณแปดปีแล้วก็เนื้อที่เนี่ยประมาณอ่าเนื้อที่บริเวณใช้เนี่ยประมาณสี่สิบไร่แต่โดยอาคารเนี่ยน่าจะประมาณสิบไร่โดยประมาณแล้วเขาบอกว่าตรงตรงนี้จะเป็นศูนย์กลางของของพุทธศาสนาที่เอ่อใครที่อ่านับถือศาสนาพุทธ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะได้มาสานต่ออ่าพุทธศาสนาที่นี่ก็ก็มีเอ่อเขาเรียกอ่า ไปบูชาแล้วกันนะครับเป็นสีผึ้งเขาบอกว่าจริงๆสีผึ้งเนี่ยไม่มีการพุทธาภิเษกใช่ไหมครับอันนี้เป็นมีเป็นมีพุทธาภิเษกนะครับก็จองกันอ่าเป็นเจ้าของกองเขาเรียกกองผ้าป่า
เป็นพิธีพุทธ กองกองกฐินค่ะ
อ๋อกองกฐินกองกฐินนะครับก็คือตอนนี้มีอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งกองได้สีผึ้ง
หนึ่งกองได้สีผึ้ง
หนึ่งตลับนะฮะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ามีเนื้อมวลสารของหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณ อ่าน่าจะเหลือเหลือไม่เยอะแล้วน่าจะเหลือไม่เยอะแล้วครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเขาเรียกมวลสารที่เหลือล็อตสุดท้ายแล้วที่มาทำอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
ก็ด้วยเห็นว่าคุณอาร์ตเนี่ยค่ะเป็นสายบุญด้วยกันแล้วก็ชอบช่วยเหลือสังคมคือติดตามมานานแล้วก็เลยเห็นเล็งเห็นตรงนี้ว่า
อือฮึ
เหมาะที่สุดในงานที่จะแบบตรงนี้ค่ะในสายบุญนี้ค่ะเพราะว่าเป็นสายบุญเหมือนกันค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ
ได้ค่ะ
จริงๆมาครั้งแรกครับแต่ว่าเคยได้เจอหลวงพ่อครั้งหนึ่งที่ตอนเปิดงานเปิดตลาดก็ตรงนั้นเป็น เกจิไปเกือบหมดเลยแสดงว่าหลวงพ่อต้องเป็นเกจิแล้วก็วันนี้ได้มาที่วัดแบบโอ้โฮสวยงามครับใครมาต้องมาใครชอบไม้ใครชอบไม้สักไม้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงเนี้ย เอ่อเรียกว่าเข้าเข้ามาในวัดแล้วรู้สึกเย็น
ค่ะ
ปกติเราจะเราจะถ้าเกิดมาทางทางภาคอีสานจะรู้สึกว่ามันจะร้อนอบอ้าวแต่ที่วัดนี้แปลกอะที่วัดนี้จะแบบอากาศเย็นๆมัน มันแดดมีนะแต่มันจะรู้สึกเย็นๆกลิ่นหอมครับกลิ่นหอมก็คือสีผึ้งนี่ถ้าเกิดใครใครไม่รู้สรรพคุณอะไรเงี้ยในในเขาเรียกอะไร ในคนที่เล่น เล่นเล่นเล่นสายมูเขาจะบอกสีผึ้งเนี่ย ให้เอาให้เอาไว้ทาปากให้เอาไว้ขอเอ่อให้ขอแล้วก็ทำแล้วก็ให้พูดจาในสิ่งที่ดีๆมันก็เหมือนแบบกุศโลบายนิดหนึ่งอะเวลาเราทาอะไรเราต้องพูดดีๆขอแต่สิ่งดีๆแล้วเราก็จะได้มาอันนี้คือรุ่นรุ่นอะไรนะครับ
รุ่นแปดแปดแปดกูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน
ใช่ครูให้มึงรวยก็อย่างที่รู้ครับครูให้มึงรวยนี่คือเป็นคำพูดของหลวงพ่อคูณอยู่แล้วอันนี้ก็คือมาเป็นแบบนี้เลย เมื่อกี้ลองตลับจริงเลยฮะเมื่อกี้ลองตลับต้นมวลสารเลยฮะ
ก็แปลว่าแบบ
ขอไปแล้วฮะเรียบร้อยฮะขอไปแล้วเรียบร้อยฮะที่พระอาจารย์เขามีแล้วเขาก็ยื่นให้เราก็เลยแอบขโมยหน่อยนิดนึง
แบมเองนะคะก็อยากจะฝากนะคะช่วงนี้นะคะเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าค่ะจะเป็นช่วงกฐินซึ่งทางที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะก็มีกฐินในวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พฤศจิกายนนะคะก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะร่วมกันทำบุญเข้ามานะคะเพื่อเป็นเจ้าภาพในการสร้างองค์พระนั่งเมืองที่สูงที่สุดในโลกนะคะหนึ่งร้อยหกสิบแปดเมตรค่ะซึ่งณตอนนี้ค่ะถ้าท่านไหนนะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินหนึ่งกองคือ หนึ่งพัน บาทได้รับสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านไปหนึ่งตลับ
ก็จริงๆเป็นบุญใหญ่นะฮะเป็นบุญใหญ่อย่างที่บอกสร้างพระก็เป็นบุญใหญ่แล้ว
ค่ะ
เอ่ออยากจะอยากจะทำมากกว่า หนึ่งพัน ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อตอนนี้ก็ก็เอ่อมีเปิด ออนไลน์ไหมครับตอนนี้มีออนไลน์นะมีออนไลน์นะครับก็บัญชีก็อย่างที่บัญชีอย่างที่เป็นบัญชีของพระอาจารย์เลยนะครับนะฮะโอนตรงได้เลยนะครับแล้วก็เอ่อได้สีผึ้ง
ออนไลน์มี ใช่
ไปเป็นสิริมงคลด้วยนะครับผมยังไงก็มาทำบุญกันเยอะๆนะครับอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับผม